เอาละพี่ฝน เดี๋ยววันนี้เราต้องออกตามหาแพนด้าให้ได้นะ
แล้วมันจะมีหรอเมื่อวานตามหาตั้งนานก็หาไม่เจอ
อืม เดี๋ยวก่อนนะ ปกติแล้วแพนด้าเนี่ยก็จะอยู่ตามแหล่งใกล้ๆน้ำอะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นมันตัวอะไรอะ
ไหนยังไม่เห็นมีเลย
ข้างล่างไง อ๋อ ลามะเหรอ เราลงทางไหนกันได้เนี่ย อืม ลงทางนี้กัน เออฮือ
ลงทางไหนเนี่ย
อือฮือ นี่ค่อยๆลงมา ค่อยๆไหลลงมา โอ้ย โอ้โห ไม่ไหวจริงๆอะเนี่ย เดี๋ยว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 พี่เอกขุดลงให้แล้วกัน อืม ลงมาได้แล้วพี่ฝน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลงได้ไหม โอ้โห ล่วงกลาวเลยต้นไผ่ เฮ้ย นั่นมันเพื่อนเรานี่นะ โอ้ มีอะไรมาขายเนี่ยวันนี้ ต้นไม้ ไม่คุ้มเลยสักอย่าง อืม
ยังลงไปไม่ถึงเลย
ได้ยัง ได้ยัง
ลงแล้วลงแล้วลงแล้วถึงแล้ว
อืม เดี๋ยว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 พี่เอกขอบุกป่าฝ่าดงก่อน เดี๋ยวทำทางไว้เดินออกไปที่ตรงน้ำดีกว่าเนาะ
เฮ้ยมันแตกลงมางี้เลยเหรอ
ใช่ มันร่วงหมดเลยไง เพราะมันเป็นต้นไผ่ไง เออเดี๋ยวก่อน
เออดีดีดังดีเสียงดังดีชอบ
อืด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 ดีนะ
เหมือน เอ เอส เอ็ม อาร์
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวพี่เอกลองหาน้ำก่อนแล้วกัน อีกอย่างอะ ตรงนี้มันเริ่มไกลมากๆแล้วอะ ถ้าเรา เราทำที่อยู่ตรงนี้ไว้สักพักก่อนดีกว่า เพื่อตามหาแพนด้าก็น่าจะดีนะพี่ฝนนะ
เล่าไผ่ไปทำอะไรได้มั่งอ่ะเต็มเลยเนี่ย
ไผ่เอาไปทำนั่งร้านได้ด้วยนะ นั่งร้านขึ้นข้างบนน่ะ แต่ว่าพี่เอกทำไม่เป็น เดี๋ยวค่อยดูวิธีการทำในคู่มือแล้วกัน อยู่ไหนแล้วนี่
อยู่นี่ไง
อยู่นี่นะ อ่ะ เราไปกันเถอะ พี่เอกคิดว่าแถวๆนี้น่าจะมีแหล่งน้ำนะ ตรงไหนจะมีน้ำบ้างอะพี่ฝน ตรงที่เรามาเป็นเหวใช่ป่ะ เฮ้ย นี่ไง ตรงนี้ก็มีน้ำ แสดงว่ามันก็ต้องอยู่แถวๆนี้แหละ ข้างบนดีกว่า ข้างบนตรงนู้นน่ะเป็นแม่น้ำใหญ่ใช่ไหมที่เราผ่านมาน่ะ
จำไม่ได้แล้วอ่ะ
อ่า เราขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่า ข้างบนนี่น่าจะมองเห็นชัดที่สุดแล้วอะ โอ้
โอ้ยทางก็วกวนเหลือเกิน
ใช่ เพราะว่าต้นไผ่มันเยอะมาก พี่เอกว่ามันต้องมีนั่นไง ตรงนั้นมีเห็ดใช่ไหม
ตาลายแล้ว
เฮ้ย พี่ฝนตรงนั้นมันอะไรอะ
ไหนอ่ะ
มองผิดหรือมองถูกเนี่ย เรามาจากตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวพี่เอกว่าเราลงไปข้างล่างกันดีกว่า ตรงนี้งงอะ ทางก็งงงลงตรงนี้แล้วกันนะ นี่ ลงมาตามกิ่งไผ่แล้วกันนะ เดี๋ยวพี่เอกตัดไว้ให้ โอ้
โอ้ย
โอ้ จะตุยแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวกินอาหารก่อน
เออโอ้โห
เป็นไงมั่ง
หัวใจจะหมดแล้ว
โอ้ ลงมาดีๆ ลงมาดีๆ นี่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  ทางนี้ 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 พี่เอกว่ามันต้องแถวๆนี้แหละ เดี๋ยวขอออกไปเจอแหล่งน้ำก่อนนะ โอ้โห มีเป็นร้อยอันแล้วไผ่เนี่ย ตัดเป็นทางไว้ก่อนแล้วกันนะ
แล้วมันจะมีเหรอแพนด้าถ้าป่านนี้เจอก็เจอแล้วมั้ง
อืม พี่เอกว่าเขาน่าจะอยู่ตรงที่โล่งๆกันน่ะ เฮ้ย พี่เอกเจอแหล่งน้ำ ทางนี้เร็ว นี่แหละแหล่งน้ำ ใช่ไหมนอ เดี๋ยวก่อน เราต้องหาเจอดิพี่ฝน ต้องมีแพนด้ามาสักตัวสองตัวแหละเอ้า
แหล่งน้ำก็เจอไผ่ก็เจอยกเว้นแพนด้าอย่างเดียวที่ไม่เจอ
งั้นขอออกไปจนสุดทางเลยแล้วกันนะ ต้นไผ่เยอะจริงๆ นั่นไง
อะไร
โอ้ย
อะไร
โอ้สามตัว
เอาเนี่ยเหรอ โอ้โห
เดี๋ยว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 พี่เอกเอาไอ้นี่เข้าไปล่อเขาก่อน
โอ้ โอ้ยหน้าตาน่ารักชะมัดเลยนี่นี่กินอะไรกินแอปเปิลไหม
ไม่ใช่ นี่เขากินไผ่นี่ไง พี่เอกถือไผ่แล้วเขาเขามาหาพี่เอกเห็นปะ
ไหนไหนไหน
นี่ไง
เฮ้ยน่ารัก
เฮ้ย เท่ไหมล่ะ นี่นี่เดี๋ยวลอง
โอ้ ยน่ารัก
ลองให้เขากินดูนะ นี่นี่
กินแอปเปิลไหมเพื่อน
นี่เฮ้ย นี่อย่างนี้เราได้ได้ลูกได้ลูกแพนด้าแน่เลย
โอ้ยน่ารักน่ารัก
เฮ้ย โอ้ เฮ้ย
โอ้ยมีลูกแล้ว
โอ้โห ไวทันใจมาก นี่เอาไปอีกตวง
โอ้ตัวปึงเดียวตัวปึงเดียวเลย
เฮ้ย เขายังเข้ามาหาไม่หยุดเลยพี่ฝน
โอ้ยน่ารักใช่ไหมเลยอ่ะ
งั้นพี่เอกให้ไปอีกนะ
เอาเลยตามสบายทำไรอ่ะ
เฮ้ย <laughs> เฮ้ย เขา เขา เขาหยิบขึ้นมากินดูดิ
เขาทำไรอ่ะ
เขากินแพนเขากินไผ่ไง
โอ้ กินไผ่กินไผ่อย่างเงี้ยเหรอ
เอาให้เอาให้อีกตัว เอาให้อีกตัว เอา เอาไป เอาไป ไป ไป
โอ
เอาไปไปไปโอ
้อย่างนี้โอ้น่าร้ัก
เฮ้ย สุดยอดเลย เอาเจ้าตัวเล็กเอาไปนะ
โอ้น่ารักอย่างนี้น่ารักจุงเบย
อืม เดี๋ยวนะพี่ฝน เขามีกันอยู่สามตัวเหรอ แสดงว่าเป็นพ่อแม่ลูกกัน ถ้าเราเอาไปสองตัว ตอนนี้เลยทำไงดี เอาไปกลับบ้านเลยดีไหมอะ
จะเอายังไงอ่ะ
อ่ะ พี่เอกมีเชือกให้นะ เอา เอาเชือก เอาเชือกไป เอาเชือกไปคล้องคอเขาดิ
เชือกคล้องคอเหรอ
นี่ได้ไหม เฮ้ย คล้องได้ไหม คล้องตัวเล็กได้ไหม เฮ้ย พี่ฝน
ฮะ
เขา เขาไม่ให้คล้องคอเหรอ เฮ้ย
ไม่รู้ดิ
เราคล้องคอแพนด้าไม่ได้เหรอ
คล้องไม่ได้เหรอ
คล้องไม่ได้แล้วเราจะเอากลับบ้านกันยังไงอ่ะ
เอาดันลงเรือไป
งั้นเราก็ทำเรือขึ้นมาแล้วก็ดันลงเรือดีกว่าเนาะ แป๊บหนึ่งนะ พี่เอกไม่มีไม้แล้วอ่ะ เดี๋ยวตีไม้ตรงนี้ก่อน เป็นการมาหาแพนด้าที่โหดร้ายมากๆเลยนะเนี่ย เดี๋ยวก่อน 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 เดี๋ยวก่อน
ต้องเอาไผ่แล้วก็ล่อลงเรือ
ใช่ เดี๋ยวพี่เอกจะทำเรือแล้วพี่ฝนก็ล่อเขาลงเรือไปนะ
เอาเอาไผ่มาดิไผ่อยู่ไหน
ไผ่อยู่นี่ไงเต็มเลย
เอามามั่งดิ
นี่ไงเป็นกองเลย
ส่งมาให้มั่งดิ
เอาไป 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 เอาไป
เออส่งมาส่งมา
จึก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  เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่เอกขอทำเรือแป๊บหนึ่ง ทำเรือ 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 ทำเรือก็ใช้ไม้ ทำโต๊ะขึ้นมาก่อน นี่ โต๊ะขึ้นมาอย่างนี้ ปั๊บ แล้วก็เอาโต๊ะมาวาง โต๊ะมาวางตรงนี้ โต๊ะวางนะทุกคน มันจะมืดแล้วอะ เราก็ทำเรือ อืมได้เรือมาแล้วทำสักสองลำนะเราเอาไปสองตัวก็พอมั้งแล้วเดี๋ยวไปขยายพันธุ์กัน เอาละได้เรือเรียบร้อยแล้วพี่ฝน
ไหนเรือ
ทางนี้ทางนี้ลงมานี่ลงมานี่
ไหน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 
นี่ล่อมาล่อมา ล่อมา
นี่ไงมาแล้วมาแล้ว
อ้อมมาข้างหลังเรือ
อ้อมอ้อมมาข้างหลังเรือ
ใช่อ้อมมาหลังเรือนี่เร็ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็วแพนด้าน้อยเร็ว
ดูเขา ดูเขาทำ
ดูเขาต้นต้นดีนะ
เออมาดิ ตามมาเร็วตามมาลงเรือมา
ลงเรือลงเรือลงแล้วลงแล้ว
ลงเรือลงเรือ เอา
ลงไหม
เอากลับไปไงอ่ะ
ลงไหมลงไหมลงไหม ไม่ลงอ่ะ
พี่ฝนเขาไม่ลงเรือ เราจะเอาแพนด้าขึ้นเรือไงดีอ่ะ หรือแพนด้านี่ต้องใส่อาน
เฮ้ยลงแล้วลงแล้ว
ลงแล้วใช่ไหม
<laughs> ลงแล้วลงแล้ว
นี่ลงแล้วลงแล้วดันเรือเข้าไปดันเรือเข้าไป เฮ้ยได้แล้วพี่เอกได้ตัวเล็กมา เฮ้ยพี่ฝนอย่างนี้เราก็แพนด้ากลับบ้านกันได้แล้วมา
พี่ฝนได้ตัวใหญ่เลยอ่ะตัวต้วนเลย
เออ ไปไปไปเรากลับกันดีกว่าเฮ้ยแล้วเราจะกลับรูไหนอะเนี่ย
ไม่รู้ดิเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย skeleton มาหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน โอ้ยอยู่ดีๆก็มายิงเรา นี่นี่นี่บูอยากบูอยากบูก็ได้บู
อยู่ไหนแล้วอ่ะ
เอออยากบูก็ได้บูเฮ้ย skeleton เฮ้ย
โอ้เมื่อกี้แพนด้าโดนยิงด้วยอ่ะ
เออ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวพี่เอกว่าเราพักผ่อนที่นี่กันก่อนดีกว่าพี่ฝน ไม่งั้นเราจะต้องตุยแน่ๆเลย เดี๋ยวก่อนพี่เอกกินขนมปังก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราทำบ้านตรงนี้กันก่อนดีกว่า มันเริ่มจะมืดแล้ว ก่อนอื่นแล้วก็ ขอทุบตรงนี้ก่อน
มาเร็วเข้าแพนด้าขึ้นมาเร็วเข้า ขึ้นมาได้เปล่าเนี่ย
เอาละพี่เอกจะทำตรงนี้เป็นบ้านนะพี่ฝนนะ เอาต้นไม้แหละเป็นบ้าน
กินใหญ่เลย <laughs> น่ารักชะมัดเลย เฮ้ยตัวนี้ขี้มูกไหลอ่ะ
เขากินเยอะเปล่า โอ้เอาละนะ ก่อนอื่นพี่เอกก็จะต้องเอาไม้ตรงนี้
กินเก่งชะมัดเลย
มาแพงกันซะก่อนแล้วก็เอานี่ใส่แทน เฮ้ยทำไงดีอะทันไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะเอาลงตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ เอาแค่ลงไปก่อนนะ พี่ฝนทำไงดีอะมันเริ่มมืดแล้วอะ
โอ้กินเก่งอ่ะ เทียนไม่มีอ่ะ
เทียนไม่มีต้องทำที่ขุด ทำที่ขุดพี่ฝนพี่เอกต้องการหินน่ะ
หินเหรอ
ใช่พี่เอกต้องการหินตอนนี้เราไม่มีหินเลย เดี๋ยวพี่เอกจะทำที่ขุดให้พี่ฝนนะ แล้วพี่ฝน
พี่ฝนมีแต่ขวาน
พี่ฝนไปขุดหินมาก่อนนะ ขุด
ไปขุดตรงไหนอ่ะ
ขุดดินข้างๆนี่แหละเนี่ยขุดดินไปเลย แล้วเดี๋ยวมันจะได้หิน
ดินเนี่ยนะ
ใช่ขุดข้างๆเลยขุดทางเข้าไปเลยนะเดี๋ยวมีอะไรที่มันพอจะสว่างได้ไหมอ๋อนี่ พี่เอกมีอันนี้อยู่
ไปแช็กเหรอ
ไฟแช็กเดี๋ยวต้องจุดไกลๆหน่อย นี่ เดี๋ยวไปโดนคุณแพนด้าเขา อันตรายแท้จุดโอ้โอ้โอ้ไม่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  ไม่ตัวเองเฉย
เอาหินกี่ก้อนอ่ะ
เอาหินสักสิบก้อนก็พอนะ เอาจุดไว้ตรงนี้ก่อนนะ อุ้ยอันตรายชะมัดเลยอ่ะ นี่เดี๋ยวพี่เอกจะทำบ้านแบบชั่วคราวไปก่อนแล้วกัน
ไม่ทำในถ้ำเนี่ย
ทำในถ้ำทำไมอ่ะ ทำตรงนี้ก็ได้แป๊บเดียว นี่เราทำแบบแค่อยู่ๆไปก่อนแล้วกันนะพี่ฝนนะ
มาแล้วอยู่ไหนเนี่ย
นี่ได้หินมายัง
โอ้ย กดผิดอัน เอาไป
ทำทำแค่พออยู่นะ
เอาเอาไปให้หมดแล้ว
อาจจะไม่ได้นอนนะวันนี้นะ เฮ้ย มายังมายัง
ให้ไปแล้วโยนให้แล้ว
หินได้แล้วเหรอ
อ๋อ
โอเคเลย เดี๋ยวค่อยเอาแพนด้ากลับบ้านกลับเมือง เดี๋ยวก่อนขอเข้าไปอยู่ข้างในก่อนทำเตาเผาอย่างด่วน เตาเผาเตาเผาเตาเผา แล้วก็ เอ้าไม่ได้ ได้แล้วได้เตาเผาแล้วพี่ฝน เดี๋ยวพี่จะเผาไม้
แพนด้าเขารักกันอีกแล้วออกลูกอีกแล้ว
พี่ฝนให้อาหารเหรอ
<laughs> ออกลูกมาแล้ว ดูดิ
เดี๋ยวก่อนพี่เอกดันไม่มีไม้ล็อกซะได้เอาตรงนี้สักต้นแล้วกันนะ
กินอาหารกันใหญ่เลยกินกันเก่งชะมัด
อืมแล้วงี้ก็จะมีลูกเยอะละ เขาคงไม่เป็นห่วงแล้วมั้งตัวที่เราพาไปด้วยอ่ะ
นี่ไงพี่ฝนให้เรียบร้อยแล้ว
นี่พี่เอกจุดไฟแล้วนะ นี่แอบอยู่ข้างในก่อนเผื่อมีตัวอะไรมา น่ากลัวชะมัดเลย ได้มาแล้วพี่ฝน แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำ คบเพลิง ได้คบเพลิงแล้วนะ แปะก่อนเลยหนึ่งอัน ตรงนี้อีกหนึ่งอันให้สว่างสว่าง ป้องกัน creeper เป็นไงบ้างอะ
นั่นไง creeper อยู่บนนั้นน่ะตัวหนึ่ง
เราก็อย่าไปยุ่งกับเขาดิ เอาละต้องทำคบเพลิงอีก เฮ้ย อันตรายชะมัดเลยออกมานอกบ้านไกลๆเนี่ยเราจะกลับถึงบ้านกันไหมเนี่ย มีตัวอะไรอยู่แถวนี้ไหมพี่ฝน
มีแต่แพนด้าแล้ว
ดีแล้วดีแล้ว เฮ้ยมีแพนด้าตัวเล็กอีกแล้วพี่ฝน
นี่ไงเมื่อกี้พี่ฝนทำให้เขามีลูกไง
อืมปักให้ทั่ว อ่า แค่นี้พวกนายก็จะไม่เป็นไรแล้วนะ ครบละ งั้นเดี๋ยวเรารอตอนเช้าแล้วเราค่อยออกเดินทางกันแล้วกันพี่ฝน
โอ้กิ้งหลุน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 ตกลงมา
โอ้อาหารอาหารหมดอาหารหมดกินก่อนกินก่อน
แพนด้ากลิ้งหลุนหลุนตกลงมา
creeper อยู่ฝั่งนู้นน่ะ พี่เอกจะทำไงกับ creeper ฝั่งนู้นดีอะ
ไม่ต้องมายุ่งกับเขาดิเดี๋ยวเราก็กลับบ้านเราแล้ว
อืม เอาเข้ามาในบ้านก่อนเดี๋ยวเรารอเช้าอันนี้เรียกบ้านก็ไม่ถูกนะเหมือนเพิงพักอะไรสักอย่าง เก็บไม้เลยเก็บไม้เลยเอ้ยพี่เอกอยากได้ต้นไม้เนี่ย เขาเรียกต้นอะไรอ่ะต้นป่าดงดิบเนี่ย เดี๋ยวต้องตีใบมันซะหน่อย นะ ใช่ไหมใช่ต้นนี้ไหมไม่ใช่ต้องเป็นต้นนี้ดิ ขึ้นไปเอาไงเนี่ยสูงจัดเลยอ่ะ เอาเดี๋ยวค่อยเอาแล้วกัน
ต้นข้างหลังนี้ก็มีไง
ไม่ใช่พี่ฝนมันมันมันต้องเป็นต้นนี้ต้นเนี้ยเราจะปลูกโกโก้ได้ก็ต้องต้นนี้เท่านั้นเนี่ย
ก็ขุดดิ
ขุดขึ้นมาข้างบนน่ะเหรอ
อ่าก็ขุดดิ
ขวานพี่เอกจะพังพังแล้ว
อันนี้ฝนขุดให้
เก็บบล็อกไม้ไปด้วยนะพี่เอกอยากได้แบบใบข้างบนที่มันเป็นเม็ดอ่ะ เดี๋ยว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 ดูข้างๆให้ มันมีตัวอะไรนะเฮ้ยเฮ้ยแมงมุมแมงมุม พี่ฝน
อะไรเหรอ
มาก่อนมาก่อนเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนเพื่อนมาเพื่อนมา เพื่อนมา อู้ น่ากลัวชะมัด เอาละเดี๋ยวตอนเช้าเราจะไปกันแล้วนะ เรามีอาหารให้แพนด้าสองตัวนี้ด้วย เฮ้ยหรือพี่เอกจะเผาอันนี้ดีเผาแล้วป่ามันจะไหม้ไหมลองดูดิ พี่ฝนพี่เอกเผาต้นไม้นะ
เอาเลย
เผื่อมันขึ้นไปข้างบนแล้วมันร่วง ถ้าเราเผาหมดป่านี่จะเป็นไรไหมเนี่ย ข้างบนเมื่อกี้วิ่งขึ้นข้างบนข้างล่างมั่วไปหมดแล้ว
จะรอดไหมเนี่ยเดี๋ยวฝนลงไปช่วย
อย่าเข้ามา
มาแล้วมาช่วยแล้ว
อย่าเข้ามา
ไปไหนแล้วอ่ะ
วิ่งวนๆอยู่
วนๆมาทางไหนละหาไม่เจออ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
มาทางนี้แล้วมาทางนี้แล้วโอ้โห
ปับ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 นี่นี่สู้สู้สู้เลย หมดแล้ว
อืม เกือบม่องเท่งแล้วเนี่ย
หมดแล้ว
โอ้ วิ่งวนทั้งคืนเลยเนี่ย
หมดแล้วเรียบร้อย มาแล้วแมงมุมแมงมุมข้างหลังแมงมุมขยุ่มหลังคาตกลงมาเราสีแง่แก่แน่เลย
ตกลงตกลง นี่แน่ เดี๋ยวก่อนนะพี่เอกมีที่ฟันเป็นขวานฟอร์จูนอยู่ที่ได้มาเนี่ยมันใช้ทำอะไรได้มั่งเนี่ย
อืม เออ เออ เออนี่
ขวานฟอร์จูน ปุ๊บไม่มีอะไรเกิดขึ้นแฮะ ไปเราออกเดินทางกันดีกว่า
กลับบ้านโลด
ของเหลือเท่านี้เองอ่ะ เฮ้ยพี่
โตแล้วเหรอ
เฮ้ยคืนเดียวโตแล้วว่ะ
โอ้ โตแล้ว
ยังไงดีเนี่ยโตแล้ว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 ก็ไปทางเงี้ยแล้วกันนะ
เอาไปไปไป
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่ข้างหลังเนี่ย
เราไปทางไหนได้เนี่ยมา มาเร็วพี่ฝน
เมื่อไหร่จะถึงเนี่ยพายเรือจนแขนขึ้นกล้ามแล้ว
อืมพี่เอกว่าใกล้แล้วแหละก็จำไม่ค่อยได้หรอกนะว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าบ้านเราก็ประมาณโซนโซนนี้แหละมั้ง
โอ้ยจะกลายเป็นก้ามปูอยู่แล้วพี่เอก
เอานะเพื่อหมีแพนด้าที่น่ารัก เฮ้ย
วันหลังไม่ต้องไปหาไกลได้ไหมเอาแถวๆนี้ได้ไหม
มันอยู่ไกลอะดีทำไงอะ
เลี้ยงจิ้งจกตุ๊กแกไม่ได้เหรอ
<laughs> แพนด้าน่ารักออก เดี๋ยวนะ
มันไม่ไหวมันเหนื่อย
พี่เอกว่าอยู่แถวนี้แหละพี่ฝน น่าจะใช่แล้วแหละ พี่เอกจำได้ว่าโซนบ้านเรามันคล้ายๆอย่างเงี้ย
โอ้เร็วๆเข้าเถอะนะ
นี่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 จะถึงแล้วจะถึงแล้วพี่เอกว่าใกล้ถึงแล้ว
พายไม่ไปด้วย
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วอ้าวตรงนี้ติดอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอทำทางใหม่แป๊บนึงนะ ทำไมติดอะไรอ่ะติดตรงนี้เหรอนี่ทำทางใหม่เลยนี่
โอ้ย
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
โดนอะไรอ่ะ
ต่อยไปโดนอะไรเหรอ
สงสัยต่อยไปโดนแพนด้าแน่เลย
ใจเย็นๆดิมาเร็วอีกนิดเดียวจะถึงแล้ว พี่เอกว่าอยู่แถวนี้แหละนี่แหละพี่เอกเอ้ย ใช่ป่ะนะไม่ใช่ไม่ใช่ผิดจำผิดจำผิด
อะไร เอ้ยอายเอ้ยอายอะไร
น่าจะใช่นะแถวนี้แหละนั่นไงถึงแล้ว
อะไร ไหน
นี่เร็ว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 มาเร็ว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 
ไหน โอ้ย เฮ้ยบ้าน
โอ้ถึงสักที
โอ้ ดีใจว่ะ
เดี๋ยวเราพามาได้เท่านี้เหรอ
บ้าน เฮ้ย
เฮ้ย
โดนอะไรอ่ะ
เขาไปกระแทกกับดินน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกขอปลดปล่อยเขาก่อนนะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวให้อาหารก่อน
ให้อาหารแล้วใช่ไหม
เออเออ
นี่เอาเรือออก
มานี่เร็วมานี่เร็ว
ล่อเขาไปพี่ฝนระวังเขาตกไอ้นี่นะตกท่อนะ
มานี่เร็วที่รักมาเร็ว
เฮ้ยมืดแล้วมืดแล้วเร็ว
ตกไหนอะต้องไปทางไหนต้องมาทางนี้ดิ
นี่เราต้องมาทางนี้ต้องมาทางนี้จะได้ไม่ตก
มาเร็วเข้า
นี่เดี๋ยวพี่เอกไปล่อใกล้ๆมาเร็ว
โอ้ยที่รักจ๋ามาเร็วเข้า
คานช้าชะมัดเลย
มามามา
ฝนระวังตกนะตรงนั้นน่ะ
มาเร็วเร็วเร็วที่รักจ๋า
เดี๋ยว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 พี่เอกเอาดินอุดไว้ให้กันเขาหล่น
มาเร็ว ทางนี้ทางนี้มาทางนี้มา
นี่นี่กันกันหล่นกันหล่น กันแพนด้าหล่นนี่เพื่อแพนด้าเราต้องทำเต็มที่
มาเร็วเข้าทางนี้เร็ว
มาเร็ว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 
ว่ายน้ำได้ไหมเนี่ย
มาทางนี้ดิ มา
มาเร็วว่ายน้ำได้เปล่า
มาเร็วมาเร็วมาเร็วไม่รู้จะเอาอันไหนดิ <laughs> จะถึงแล้วเราจะได้แพนด้าในบ้านเราแล้วพี่ฝนเราแล้วเราต้องทำคอกไหมอ่ะ
มาเร็วเขาว่ายน้ำไม่ได้แน่เลยอ่ะ
โอ้ยเขาช้างั้นพี่เอกอ้อมมาทางนี้แล้วกัน นะเดี๋ยวอ้อมอ้อมเอา
นี่พี่ฝนเอาไม้อุดให้
เอาไม้อุดนะกันแพนด้าตกนะ ตกลงไปนี่หลายเรื่องอีกมานี่แล้วไปอะไรทางนั้นมานี่มาทางนี้ ทางนี้เร็วทางนี้เร็ว
อุดอุดอุด
ถึงยังเนี่ยถึงยังเนี่ยจะถึงบ้านแล้วเร็ว
ขึ้นไม่ได้อีก
มัน <laughs> พี่ฝนเอาตัวนั้นมานะ
เอาอุดแล้ว มาเร็วอุดแล้วอุดให้แล้วมาเร็วโอ้สงสัยกระแสน้ำมันเชี่ยว
นี่เอาไปกิน นี่นี่นี่เดี๋ยว เราเอาไผ่ไว้ในบ้านนี่นะเราต้องเอาเข้าบ้านนี่เนาะ
มาเร็ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็วแพนด้าแพนด้า
ขึ้นไม่ได้เนี่ยตัวเนี้ยขึ้นไม่ได้มา
อุ้ยอายเหลือเกิน เฮ้ยมาทางนี้ <laughs> เขาไม่ตามอ่ะพี่ฝน
ขึ้นไม่ได้อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเอาทีละตัวคงไม่มีใครเอาไปทำอะไรอ่ะมั้ง แช่น้ำมาก่อนนะ มาเร็วแพนด้า ทำไมอุ้ยอ้ายขนาดนี้นะ
อ๋อเขาติดหินติดดินนี่ไงอ๋อติดตรงนี้
อ๋อกระโดดไม่ขึ้นใช่ไหม
อ๋อนี่ไงใช่ใช่มันกระโดดไม่ขึ้นน่ะมันกระแสน้ำมันแรง นี่เอาขึ้นมาแล้วมาเร็วโห
มาเร็วมาเร็วพี่เอกเปิดบักกะตูไว้แล้ว
มานี่ทางนี้ มาเร็ว
เข้ามาสิ
กระแสน้ำแรงขึ้นไม่ได้ไม่ไหวหนักขน
พี่ฝน แย่แล้ว
อะไรเหรอ ทุบเลยแล้วก็มานี่
เออ ต้องทุบอ่ะ
นี่นี่ทางนี้อย่าหล่นนะอย่าหล่นโอ้โหเกือบลงเหว
เหวไม่ใช่เหว
โอ้ย
วางนี้เลยพี่เอกทุบประตูให้แล้วโอ้โหสุดๆไปเลย
โอ้ย มาเร็วๆน้อง
มาทางนี้มาทางนี้แล้ว
มาลงน้ำทำไม
<laughs> ไม่ได้สักทีตัวนั้นเดี๋ยวพี่เอกไปช่วยแป๊บนึงแป๊บนึง
ลงไปทำไมในน้ำอ่ะอุ้ยเขากลัวโกเลมเปล่า
เดี๋ยว ไม่รู้พี่เอกเอาโกเลมมาแล้วพี่เอกเอาโกเลมอยู่ข้างในไปแล้ว ทางนี้ทางนี้ทางนี้เร็ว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  เอาเอาไปกินอีกเอาไปกินอีกนะเอามาเร็วมาเร็วมาเร็ว เดินทางนานๆเขาคงเครียดอะเนาะ นี่เลย
มานี่มานี่
นี่เลยเราเอาต้นไผ่มาให้แล้วนะอยู่ตรงนี้นะกินได้ทันทีเลยเนี่ยเราปลูกไว้ให้แล้วนะ
ค่อยๆกระดึบมามานี่มานี่
มาดิไม่มาเรา
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มาเอาไปกินนะนั่นแหละดีมากเลยน้องแพนด้าน่ารักมาก
มาเร็วเร็วอย่าอย่าหลุดตอนอย่าหลุดตอนมานี่มานี่
มานี่มานี่มานี่เร็วมานี่มานี่มาตรงโกเลมเนี่ยพี่ฝนเขาไม่เข้ามาตรงโกเลมอ่ะ
ใช่ใช่เขากลัว
เขาน่าจะกลัวเนาะ อืมหืมหืมงั้นอยู่ในนี้ไปก่อนแล้วกันนะไปเอาตัวนั้นมาดีกว่า
นี่ไงกำลังมาแล้วกำลังมาอย่าเพิ่งหลุดตอนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลากไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยว
อืม
มานี่มานี่เร็ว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 
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ให้เข้าทางไหนเนี่ย
นี่เข้าทางนี้เลยมา
มาเร็วเร็ว
เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่เอกจะได้ปิดประตูไปของเต็มไปหมดเลยเนี่ย
มาเร็วมานี่เร็ว
โอ้ดูดิ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วมาเร็วเร็วเร็ว
อ่าเข้าไปเร็วเดี๋ยวพี่เอกจะได้ทำประตู
เร็ว เข้า
ไปเลยไปข้างหลังเลยไปข้างหลังเลย
เข้า หลังไหน
หลังไหนก็ได้ทางไหนก็ได้ไป
มาเร็วเร็วเย่
นี่นี่ทางนี้ทางนี้พี่ฝนเขาอยู่นี่เขาอยู่นี่ ไปปั๊มตัวเล็กกันก่อนดีกว่าไหม
มานี่มามานี่มาเร็ว ไหนตัวอยู่ไหน
มานี่สิ
หลุดตอนหลุดตอนขาดตอน
โอ้โหตายแล้ว
ขาดตอนขาดตอน
นี่เราต้องค่อยๆล่อกันมาอย่างเงี้ยนะ
ค่อยๆค่อยๆมาเร็ว
โอ้ยอยู่ในเรือมาต้องหลายวันแล้วนะมันก็จะเหนื่อยๆหน่อยใช่ไหม
มาเร็วเร็วเร็ว
มาเร็วคุณแพนด้าเร็ว
มานี่เร็วมานี่เร็ว
มานี่เร็วมานี่เร็ว
นี่เร็วโอ้ยมาแล้ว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 
มาเร็วมาเร็วจะได้มีเจ้าตัวเล็กกัน
มาเรามารักกันเร็วเรามารักกันเร็ว มาเร็วเราจะมารักกันแล้วเร็ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มามามา
ไหนที่สุดพี่เอกก็ได้แพนด้ามาที่บ้านแล้วพี่ฝน
เร็วเร็วรักกันแล้ว รักกันแน่นอนหลบดิพี่เอกหลบพี่เอกหลบ
หลบอยู่ทำไมอ่ะ
ถอยดิถอยหลังมาดิพี่ฝนให้แล้ว
ฮะ
อ้าว
ยังไงเนี่ย
เอาแล้วเมื่อกี้รักกันแล้วอ่ะ
โธ่เอ้ย
ไม่ทันแล้วเอาไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ได้น้องแพนด้ากันมาแล้วนะ อ่ะกินกันเข้าไปแล้วกันนะทุกคนนะ
กินกันเยอะๆกินเยอะๆไปพักผ่อนพักผ่อน
เฮ้ย อย่างน้อยเราก็ได้แพนด้าแล้วพี่ฝนเราไปนอนพักกันก่อนดีกว่า
โอ้ไม่ไหวแล้ว
ไปจากบ้านนี้หลายวันเลยเป็นอาทิตย์เลย เฮ้ยขอนอนก่อนนะคงไม่ปีนหนีออกไปนะเฮ้ยเขาวิ่งได้ด้วยอ่ะ
เขาวิ่งหนีเมื่อกี้ยังวิ่งหนีกลัวเล็มเลย
งั้นเรานอนดีกว่าพรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากันนะพี่ฝนเนาะ
โอ้ยเหม็น พี่เอกเหม็น พี่เอกเหม็น
เหม็นอะไรอ่ะ
เหม็นก้นแมวอะ
โถ เฮ้ยเช้าแล้วพี่ฝน
อยู่ไหนอะ
เช้าแล้วเช้าแล้วเช้าแล้วนี่ไงแพนด้าอยู่ข้างนอกข้างนอกนี่
มา มานี่นี่มานี่เดี๋ยวพี่ฝนจะให้อาหารเองอย่าอย่าอย่าเดี๋ยวจะให้เขารักกันมานี่
อย่างนั้นเหรอต้องให้เขาใกล้ๆเขาถึงจะรักกันรู้เปล่า
เดี๋ยวดูนะ หลบไปพี่เอกหลบไป
อยู่นี่ไงอยู่นี่ไง
มานี่มาเร็วมาเร็ว มาเร็วเดี๋ยวเราจะรักกันแล้ว
อ้าวรักกันแล้วนะรักกันแล้วนะ
รักกันนะ รักแล้วรักกันแล้ว
เอ้ยอ้าว
รักกันดิ เฮ้ย
เดี๋ยวเขาเป็นแพนด้าตัวผู้ทั้งคู่ป่ะเนี่ย
เฮ้ยรักกันดิ
ไม่อ่ะ
เฮ้ย
คืออะไรเนี่ย อะไรอ่ะ
เฮ้ย
โธ่ <laughs> อุตส่าห์แบกมาโอ้ยเราไม่กลับไปเอามาแล้วนะเอามันเลี้ยงมันสองตัวนี่แหละพี่ฝนโอ้โหเหนื่อยน่าดูเลย
เฮ้ยทำไมไม่รักกันน่ะ
โอ้เซ็งเลยอ่ะแล้วอย่างนี้ทำไงอ่ะโอ้โห
โอ้ไปเอาไผ่ไปปลูกเลย
นี่พี่เอกอุตส่าห์เลี้ยงแพนด้าได้นะดันไม่มีลูกให้อีกแล้วดูแพนด้าวิ่งกันดุกดิกดุกดิกดุกดิกเลยเนี่ยโหเซ็งชะมัดเลย เฮ้ยพี่ฝนพี่เอกว่าเราไปพักผ่อนกันดีกว่านะเราไม่ไหวแล้วเดี๋ยวหาวิธีทำอย่างอื่นกันดีกว่า ตอนนี้ต้นไผ่ก็เยอะแยะไปหมดแล้วแพนด้าไม่ยอมมีลูก
เนี่ยปลูกเห็ดปลูกเห็ดด้วย
งางาทำไงดี
เอาทำไมเห็ดปลูกไม่ได้อะ
น่าจะต้องใช้ดินของทางนู้นอ่ะเราก็ไม่ได้เอาดินของทางนู้นมาด้วยอ่ะดินไบโอมอะไรของเขาอ่ะน่ะโอ้โห ดูสิ มีแค่ต้นนี้เท่านั้นเอง เมล็ดพี่เอกก็ไม่มี แล้วก็มีแตงโมเนี่ย เดี๋ยวค่อยปลูกแตงโมแล้วกันคราวหน้านะ เฮ้ย เอาวันนี้ก็คงแค่นี้ละทุกคน ไม่ไหวแล้วแหละ อุตส่าห์ไปแบกมาให้แล้ว แต่ว่าแพนด้าไม่ยอมมีลูกเฉยเลย เฮ้ย เอาไปก่อนนะ บุยบุย